Gen สามมาแล้วค่ะ FTR หนึ่งเก้าหกศูนย์ X นะคะ โรตารี่จากค่ายฟาร์มเทคค่ะ ตัวนี้ หนึ่งเก้าหกศูนย์ เมตรเก้าสิบนะคะ ตัวสิบบัวใบปั่นค่ะ มาแล้วนะ ใส่แทรกเตอร์ สี่สิบห้า แรงถึง หกสิบ แรงม้านะคะ ตัวนี้เป็นสิบบัวใบปั่นค่ะ ตัวใบนะคะของโรตารี่ฟาร์มเทคค่ะนี่ค่ะ สินค้าใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นรถใหม่รุ่นใหม่นะคะ ตัว Gen สามมาแล้วนะสำหรับตัวเมตรเก้านะคะ ท่านใดที่หากันอยู่สำหรับโรตารี่เมตรเก้าจากฟาร์มเทคตัว Gen สามนะคะ ตัวใหม่ล่าสุด Gen สามค่ะ มีจุดดูน้ำมันด้านหลังหัวเกียร์นะคะ นี่ค่ะ มาแล้วนะคะ สินค้าใหม่จากค่ายฟาร์มเทคค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่นะคะ สามารถสอบถามได้เลยค่ะ สินค้าใหม่นะคะ หน้าร้านอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โรตารี่ฟาร์มเทคมีตั้งแต่ตัว แปดสิบห้า เมตรสี่นะคะ เมตรหก เมตรแปด เมตรเก้า สองเมตร สองเมตรยี่ แล้วก็สองเมตรสี่ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้นะคะ หน้าร้านอยู่ที่กำแพงเพชรนะ ปิดมีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศด้วย เก็บเงินปลายทางได้นะคะ แต่จะมีมัดจำบางส่วนก่อนการจัดส่งสินค้า ตัวนี้เป็นรถใหม่รุ่นใหม่นะคะ หนึ่งเก้าหกศูนย์ X ตัว Gen สาม จากฟาร์มเทค สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ